เมืองมัน กำลังเป็นสาว ไม่สูง กูก็ เมื่อไหก็เลยกะหันมา เข้าหัวข้อหนึ่งเกี่ยวกับ เมืองมันนะเนาะเมืองมันเมืองใต้ เมืองฮงตุม หัวข้อที่ข้าเกิดความตั้งว่ามันกำลังเป็นสาวอยู่ ในที่นี้ก็บอกว่า หลายๆเมืองหลายๆประเทศตะเหลียวกำลังจับตามองมัน ต้วยมัน เพราะว่ามัน เป็นเมืองที่น่าลงทุน น่าแต่น่าเอาเงินเข้ากะ ในเมืองมันแล้วก็กตั้งเป็นโรงงาน ลงทุน ต่างๆถ้าเปรียบเสมือนก็เหมือนจึงหนังว่า มัน ก็ เมืองมันเนี่ยเมืองหอมตุ่มมันเนี่ย เหมือนจึงหนังเป็นสาว พ่ออย่างหนึ่งเป็นสาวเพราะว่ามัน ปอ ต้องว่าต้องหลายว่าปอคนมีเงินเนี่ยนะ มันจะสามารถที่จะสร้างกำไรให้กับ บริษัทให้กับนักลงทุนได้อย่าง งดงาม เพราะอย่าง เพราะ ไทยเพราะอามันเนี่ยมันกำลัง อยู่ในช่วงของช่วงของการ กำลังพัฒนา ปอเอาไทยกับมัน มาแตกเนื่องกัน มัน ก็จะเหมือนจึงหนึ่งว่าเป็นสาว ส่วนไทย ก็ เหมือนจึงหนึ่งว่าเป็น เป็นแม่เฮิรน เข้าใหญ่ๆ สี่สิบห้าสิบแบบป้อนนาลงทุน ประมาณนั้นเพราะว่าไทยมันมีการพัฒนามันเจริญ เจริญเนาะ ช่วงต่อไปของไทยก็คือ จะเข้าสู่ ช่วงของสงอ่า ผู้สูงอายุก็คือคนที่แก่ขึ้นมาติ๊กๆแต่ว่ามันกำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนา กำลังอยู่ในช่วงของการเติบโตก็เหมือนจึงหนังสาว ดังนั้น มันจึงน่าสนใจ กว่า ไทยสำหรับในมุมมองของคนมีเงิน แต่วันเมื่อไห ในฐานะเฮาเขาเป็นคน คนไตคนหนึ่งมันก็อยู่ในเมืองไตไตก็อยู่ในเมืองมัน หลายๆคนที่เปิ้นมีเงินเปิ้นมองเขาว่า มันน่าลงทุนก็เปิ้นหยัง หนึ่ง ค่าแรงถูก สอง มันยังไปมีการพัฒนา โอกาสที่จะเติบโตนั้นยังมีนำขึ้นมาแทงอยู่ ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นคนในเมืองมันน่ะ เขาว่าคนที่หมอเล็กมัน หมอความมัน เมืองนามาเนี่ย ตีได้เปรียบ ได้เปรียบจึงเหือ ปอ เมืองคมตุ่มมาเนี่ยมันเกิดความสงบขึ้นมา หลาย โอกาสนักลงทุนข้างนอกที่เข้ามาเข้ามาเข้ามาลงทุน พอเข้ามาลงลงทุนในเมืองมันในเมืองห่มตุ่มบ่ว่าจะเป็นเมืองมันไหนเมืองช้างไหนเมืองใต้ไหน มันจะเกิดการ เจริญเกิดความเจริญดังนั้น เฮาในฐานะที่เป็นคนในพื้นที่นั่นน่ะ คนที่หมอลิกมันหมอความมัน หมอลิกใต้หมอความใต้ อันเนี้ยจะเป็นโอกาส วันมื้อนี้เฮาอำไปมีเงิน เฮาอำสามารถที่จะไปสร้างตึกคอนโดการลงทุน แต่ว่าเฮาสามารถที่จะเก็บเกี่ยวเอาความรู้ทักษะ ในช่วงที่เฮาอาศัยอยู่ในเมืองไทยเนี่ย เก็บไว้นำนำ เมืองไทย มันใจเป็นเมืองที่เฮาที่อยู่ต่อโจ เฮ้หือเฮ้หือ สิบเกาะ คนสิบเกาะ เฮเกาะแปดเกาะมันก็ตีเมื่ออยู่เมืองเฮาอยู่ดังนั้น พอเมืองเฮามีความเจริญขึ้นมาเนี่ย เฮาก็จะได้นำเอาความรู้ ทักษะที่เฮามีในเมืองเมืองไทยเดี๋ยวนี้เนี่ยกลับไปเมืองเฮา เอาไปเป็นอาวุธ เมื่อนามาขาดึงวนว่า คนกำมะนำเนี่ยคนเฮาเนี่ยคนหนุ่มเฮาตอนเร็วเนี่ย สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สามสิบลงไตเมืองเนี่ย เขายันตอนเร็วเนี่ย เมื่อนามาบ่เมื่อเมืองเฮาคงมีไผมือมือมือไถนา มือเฮ็ดนา มือไถนาใจควายไถนาเนี่ยคงมีไผ เนาะคงมีไผมือเฮ็ดจึงนั้น ดังนั้น ข้าจึงเล่าว่า มันน่าลงทุนมากๆศึกษาความรู้มากๆ ฝึกไว้ เมืองเฮามันเป็นเมืองที่ น่าลงทุนมากเลยสำหรับ พอมีเงินนะ ทำต้องมาเมืองไทยเฮาอยู่เมืองเฮาก็รวยหลาย เมื่อกูบอกต้องข้าต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ห้าหก ปี เมืองเฮาอ่ะแค่ซิมอันเดียวหนึ่งอันเนี่ย พอซื้อเนี่ย หกเจ็ดหมื่น แต่เร็ว ห้าหกเฮงก็ซื้อไรอ่ะ สองสามเฮงก็ซื้อไรอ่ะ นี่ไง นั่นมันบอกว่า เมืองเขาเริ่มมีการ พัฒนาขึ้นมาติ๊กๆจากเฮิรนมุงค่าก็เป็นมุงเล็ก จากมุงเล็กก็ มีการเฮ็ดเป็นเฮิรนอุ ดังนั้นมันจะมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆวันหนึ่งมาพอเมืองเฮาก่อนขอเมืองเฮา มีการพัฒนา มีนักลงทุนเข้าไปลงทุนวันหนึ่งมา คนเมืองไทยเนี่ยเตะเปอร์เฮ็ด เหตุการณ์อยู่เมืองเฮาขึ้นไปตัวเองครับพอสูญไปตายนะพอเขาก็ไปตายดังนั้นเฮาติเลยหันกดไทยมือ มืออยู่ตั้งเมืองเฮา พ่ออย่าง เพราะว่าเมืองไทยมันเกิดการพัฒนามันก็เกิดการเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ คน จะเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุ คนเฒ่าได้นำ พอคนเฒ่านำ ก็ คนหนุ่มมันเอก พอคนหนุ่มมันเอก ดังนั้น แต่เร็วเนี่ยเมืองมันคนหนุ่มนำคนหนุ่มนั่นเป็นเอ็นแห้งของการพัฒนาประเทศนะ ต้องบอกเลยว่าคนหนุ่มเป็นเอ็นแห้ง คนเฒ่าเพราะว่าอาสักหกสิบแปดสิบ หกเจ็ดสิบเนี่ย มันสามารถเฮ็ดกันได้ ต้องอยู่คอยช่วยเหลือ จ้าตี แก่ก่อนรวยก็สบาย จ้าตี แก่ แก่ก่อนรวยก็ทุกขาไป รวยก่อนแก่นี่ก็สบายแต่ก็มานำคน แก่ก่อนรวยเนี่ยนำหรือคนรวยยาวแก่ นะ เราก็ควรจะตีคนหนุ่มขึ้นมาแต่ในมาก เป็นแห่ง เรียกว่า กำลังสำคัญในการ ขับเคลื่อนประเทศเนี่ย มันติเอลง ดังนั้นเมืองเฮาบ่มีลาซื่อๆเมืองเฮาบ่มีการจ้างงาน บ่มีงานทำไผก็บ่ใครเข้ามาเมืองไทยเพราะหยังเพราะว่ามันเรื่องมาก ปัญหาเรื่องบัตรปัญหาเรื่องตำรวจ เมืองเฮามีโรงงานเรื่องเมืองไทยหรอกไม่เคยเข้ามา เข้าใจฮะ อยู่เพื่อนพ่อเพื่อนแม่ ตีให้ตีหน้าตีสวนมีเพียบ เพียงแต่ว่าเฮาเฮ็ดไรเฮาปลูกไรเฮาจังขายอันนี้แหละคือปัญหาวันหนึ่งมาพอเฮ็ดไรเฮ็ดไรปลูกไรขายไร ก็มีเงินไง มีเงินพอมีเงินก็ติคือมามาแหล่ได้หมดบาท แต่พอมาอยู่ในแผงก็บ่มาอยู่ ตอนกูก็ แม่วันกูก็ข้าก็เป็นคนใต้ข้าก็ปองใจเหมือนกันการได้มาอยู่จอมเปิ้นนะ มาออกออกคาคาเนี่ยมันก็ มันก็ทุกข์คาใจ ดังนั้น อยากจะให้อ้อยก็เขา ศึกษาอย่างลอกลายอันใดอันหนึ่งไว้ แม่กา เล่น เล่นแอป สอน เป็นใกล้เมืองเฮาทางเอ็ดแต่ใจไรอ่ะแต่ใจอะไรกันมา คำม่วนในขาตัวในมุมมองตีตีหลีนะ จำตัวยมไปด้วย